สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้องย่างไปสระน้ำที่มีน้องเป็ดน้ำแล้วก็มีน้องปลานำจ้ามื้อนี้หวีมีขนมปังมาฝากเพิ่นจ้านี่จ้าขนมปังหวีซื้อมากินแล้วมันเหลือหวีก็เลยเก็บใส่ช่องแข็งไว้จ้าก็ตั้งใจว่าสิเอามาให้น้องๆเพิ่นหลายมื้อแล้วล่ะจ้าแต่บ่ได้หยุดแล้วก็แดดบ่ดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เป็นวันหยุดแล้วก็แดดดีอากาศดีดีจ้าก็เลยมีโอกาสเอามาให้เพิ่นกินเนาะจ้าเนาะก็เห็นมีน้องปลาเพิ่นออกลูกออกหลานมาหลายนำล่ะจ้าก็เลยคิดถึงเพิ่นนำน้องเป็ดเพิ่นก็ยังพอขึ้นมาเทิงบกมาหากินได้อยู่เนาะจ้าเนาะกินหญ้ากินหยังเพิ่น <laughs> แต่ว่าหวีก็เห็นชาวบ้านแถวนี้เพิ่นเอาขนมปังมาให้เรื่อยอยู่จ้านี่โดนแล้วบ่ค่อยเห็นมีผู้ใดเอามาให้สงสัยเพิ่นสิเอามาให้ตอนที่หวีบ่เห็นเนาะจ้าเนาะ <laughs> มาร่วมกันทำบุญจ้าพี่น้องจ๋านี่ปลาคาร์ฟมาแล้วพี่น้องว่าปลาตัวนี้เพิ่นท้องบ่จ้าท้องใหญ่ใหญ่ <laughs> อ้วนอ้วนหรือว่ากินขนมปังหลายฮะ <laughs> มื้อนี้นกเป็ดน้ำหลายหลายจ้าพี่น้องนี่ขนมปังอันนี้ขนมปังชีส <laughs> มักกินจ้าชีสมันแซ่บยิ่งอบชีสใส่ขนมปังเยิ้มๆเด้อพี่น้องจ๋าโอ๊ยแนวอ้วนมัก <laughs> มักกินจ้ากินหยังก็แซ่บหมดความสุขการที่ได้กินแต่ว่าความสุขที่ได้กินหวีก็มักที่จะออกกำลังกายก็มีความสุขพอๆกันกับมักกินล่ะจ้า <laughs> ก็เลยบ่ได้คิดว่าออกกำลังกายมาแล้วสิลดความอ้วนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพจ้าการกินก็บ่ได้ลดหยังเลยมักกินแป้งมักกินเส้นเส้นทุกชนิดมักหมดขนมจีนมาม่าเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นผัดผัดซีอิ๊วผัดราดหน้าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นน้อยเส้นใหญ่หวีมักหมดจ้ามื้อนี้แดดดีก็จริงแต่ว่าคือบ่ได้วิวสวยปานใดหรือว่ามันแดดดีหลายจ้าพี่น้องมันย้อนแสงบ่รึจั่งใด แสงแดดมันสาดไปที่น้ำก็เลยบ่ค่อยเห็น หวีก็หามุมทางอยู่จ้าตอนนี้ นกเป็ดน้ำเพิ่นบ่กล้าเข้ามาจ้า เพิ่นกำลังหาโอกาสอยู่ <laughs> สิให้หวีหนีบ่จ้า ยังจ้ายัง <laughs> ยังมีความสุขกับอยู่หม้องนี้อยู่ ได้ชมพวกเธอ เล่นน้ำก็ได้ผ่อนคลายดี พวกเธอบ่ต้องกลัวดอกเข้ามาเข้ามา มากินพี่น้องสิเห็นใกล้ๆพู้นน่ะ อยู่ไกลไกล ย้านหลาย เดี๋ยวน้องปลาสิกินหมดก่อนเดะนี่ มาเด้อ <laughs> ว่ายวนอยู่พู้นล่ะจ้า มื้อนี้แดดดี คนมาออกกำลังกายหลาย บางคนก็มายืนเว้ากันแซวอยู่นี่จ้า เด็กน้อยขี่ปั่นจักรยานอยู่ หวีก็เลยปิดเสียงไว้ คันซั้นก็สิมีลมวอยๆ ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง ลมบ่ค่อยแรงปานใด แต่ว่าเสียงคนนี่ดัง เสียงแล่นนี่ชุบฉับชุบฉับชุบฉับ แต่ว่าก็เป็นเสียงธรรมชาติเนาะจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงสายสายจ้าพี่น้องจ้า แต่ว่าแดด เวลาแดดนี่ก็แดดจัด แดดแรงอีหลีจ้า เว้าเรื่องพยากรณ์อากาศ เวลาแดดก็แดดอีหลี แต่ว่าบ่ค่อยมีแดดจ้า สองเดือนมานี่ฝนตก เกือบจะทุกมื้อล่ะจ้า แต่เพิ่นบ่ได้ตกหมดมื้อเดะจ้า เพิ่นสิตกเป็นช่วง ถ้าตกช่วงเช้า ช่วงสายสายก็สิหยุด แล้วก็มาตกช่วงค่ำ จะแบบนี้จ้า ตกตกหยุดหยุด บางมื้อมีหลายบรรยากาศจ้า ยามมื้อเช้าก็สิหมอกหมอกแหน่ ยามสายก็สิฝนตก ยามเที่ยงก็สิแดดออก พอบ่ายก็สิครึ้ม บางมื้อค่ำค่ำก็ตกอีกจ้า ดึกดึกลักตกอีก <laughs> อากาศบ่รู้สิเป็นหน้าร้อนหรือว่าหน้าฝน แต่ว่าบรรยากาศใดเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้เนาะจ้า รับให้ได้ ฝนตกก็ใส่ชุดกันฝน กางร่ม แดดออกก็ใส่หมวก ใส่แว่นตาดำรักษาสายตาจ้า <laughs> นี่มาแล้ว จอบอยู่ตั้งโดน <laughs> มากินขนมปัง น้องเป็ดบ่ทันได้กล้าเข้ามาจ้า ปลาปีนี้หลายหลาย คือว่าล่ะจ้า สงสัยเพิ่นสิออกลูกออกหลาน อีกตัวหนึ่งตัวบักใหญ่เห็นอยู่ตัวเดียว สงสัยสิท้องอีก ขยับ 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 ขยับเข้ามา ขยับเข้ามาสิ <laughs> นั่น มาแล้ว มาแล้ว บอกแล้วว่าบ่ต้องย้าน หวีใจดี เว้าเรื่องปลาคาร์ป ปลาหลายหลายปีนี้จ้า แล้วก็มีปลาอย่างอื่นมานำ หวีพยายามสิถ่ายให้พี่น้องเห็น แต่บ่เห็นแสงแดดมันสาดลงกับน้ำ มันก็เลยย้อนสะ สะท้อนแสง ก็เลยเห็นบ่ชัดจ้า ปลาตัวน้อยน้อยสีน้ำตาล คล้ายๆปลาเข็งอะจ้ะ <laughs> แต่ว่าอย่าคิดมาตกปลาเด้อจ้า สงวนจ้า เมืองนอกบ่คือบ้านเรา เพิ่นรักษาธรรมชาติ เพิ่นสงวนสัตว์ป่าสัตว์น้ำ ต้นไม้ คือว่าล่ะจ้า ถ้าไปตกทางทะเลนั่นก็ตกตามฤดูกาล ตกแบบว่าให้ตกช่วงใด ให้ปลาน้อยปลาใหญ่ขนาดใดค่อยตกได้ คือประเทศออสเตรเลียล่ะจ้า <laughs> เนาะ ตรงนี้เห็นชัดอยู่จ้า หามุมกล้องบ่ค่อยได้ปานใดจ้า แดดมันแรงแล้วมันย้อนแสง บ่รู้สิไปทางใด ถ้าไปทางพู้นก็บ่มีหม้องยืน ไปอีกทางก็ย้อนแสง ก็เลยวนไปวนมาอยู่หม้องนี้ล่ะจ้า <laughs> รอให้น้องเป็ดเพิ่นเข้ามาใกล้ใกล้จ้า ให้น้องปลากินก่อนเนาะจ้า ปลาคาร์ป เพิ่นกินหมดเดะนี่จ้า เห็นว่าปากน้อยน้อยก็ค่อยค่อยเซาะเจาะเจาะ แต่ว่าจักหน่อยก็สิมีพี่เป็ดมากินช่วยน้องปลาจ้า <laughs> มองเห็นเมื่อกี้ ปลาเข็งหวีไปไสแล้วล่ะ หลายหลาย รึสิเป็นตัวสีดำดำ ตัวสีเทาเลยกลมกลืนกับน้ำก็เลยมองบ่เห็นมั้งจ้า ขนมปังตะกร้าหนึ่งแบ่งกันกินเด้อ อย่าญาดกัน <laughs> เดี๋ยวสิเก็บไว้อีก นั่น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  มีนกนางนวลมาบินโชว์นำ มื้อนี้มีหลายสายพันธุ์เด้อจ้า แต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งเอาเองเนาะจ้าเนาะ มาทำบุญนำกันจ้าพี่น้องจ้า สะสมบุญจ้า อยู่เมืองนอก ถ้าผู้ใดอยู่บ่ห่างไกลจากวัดไทยก็จะดีจ้า หม้องที่หวีอยู่นี่มันบ่มีวัด มีแต่โบสถ์ โบสถ์ก็บ่ค่อยได้เข้าจ้า <laughs> มันจั่งใดล่ะ โดนโดนไปเทื่อ สิศาสนาใดสิเป็นโบสถ์เป็นวัดเราเข้าไปเพื่อสงบจิตใจ ก็ได้คือกันหมดอยู่ แต่ว่าหวีก็บ่ค่อยอยากเข้าโบสถ์ปานใดจ้า <laughs> แต่เวลาเข้าไปนี่สงบสงบจ้าในโบสถ์ก็ได้ โบสถ์เพิ่นนี่งามงาม กว้างใหญ่ สิพาพี่น้องไปชมจักมื้ออยู่จ้า วิว่าหวีถ่ายหลายอยู่นะ ปลาตัวน้อยน้อยสีน้ำตาล วัดไทยถ้าจะไปก็ขับรถไปสองชั่วโมง แล้วอีกอย่างมันก็สิยุ่งยากคือว่าหวีบ่มีรถบ่มีใบขับขี่ ต้องนั่งรถเมล์ไป <laughs> เสียใจอยู่จ้าที่คิดน้อยตอนนั้น หวีคิดแต่ว่าบ้านที่อยู่นี่มันใกล้ทุกหม้อง ย่างไปก็ถึง บ่ถึงกับว่าไกล อย่างไกลสุดก็ชั่วโมงเดียว ร้านขายยา คลินิก โรงเรียน โรงงาน ทะเล ภูเขา ย่างถึงได้หมด ถ้าเมื่อยก็ปั่นจักรยาน แต่ก่อนสิมักปั่นจักรยานจ้า ทะเลแคมปิ้งนี่ไกลเติบ ก็ปั่นจักรยานมักไป ตอนที่ลูก อ่า น้อยน้อย <laughs> ที่อยู่บ้าน เวลาปิดเทอมก็สองเดือนครึ่งเนาะจ้า เกือบสามเดือนสิพาเพิ่นไป ทุกมื้อสองเดือนครึ่ง ตื่นเช้ามาสิบเอ็ดโมงเฮ็ดกับข้าว เที่ยงออกจากบ้าน เข้าบ้านทุ่มหนึ่งจ้าพี่น้องจ๋า ใช้เวลาอยู่กับลูกช่วงเพิ่นปิดเทอมนี่บ่ไปไส มีความสุขจ้า อาบแดดเล่นน้ำกัน เด็กน้อยยิ่งช่วงหกโมงแลงนี่บ่ค่อยอยากกลับบ้านเดะจ้า แม่นี่เมื่อยล้าทุกมื้อ หอบของไปกิน <laughs> มักกินเทิงแม่เทิงลูก ไปอยู่หมดมื้อเนาะจ้า กินข้าวเช้าเที่ยงแลงเลย กลับมาบ้านอาบน้ำนอน มีนกนางนวลมาประกอบคลิปจ้า มื้อ มื้อนี้คลิปนี้เนาะจ้าเนาะ สวยสวยงามงาม อย่าเพิ่งเบื่อเด้อจ้า เพราะว่าสิมีต่อคลิปสองอยู่ <laughs> อย่าว่ากันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มันยาวหวีก็เลยเฮ็ดเป็นคลิปสอง เสียดายจ้า เพราะว่าคลิปสองมีฉากเด็ดจ้า คอยติดตามคอยชมเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ใกล้สิจบแล้วล่ะจ้า ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มารับฟังหวี <laughs> แล้วก็มารับชมน้องปลาน้องเป็ดมาให้ขนมปังนำกัน ก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย